วันนี้มาอัปเดตนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะ วันนี้มาอัปเดต แตงที่เพาะไว้นะคะ ไม่ได้ถ่ายให้ดูเพราะว่ามันยังเกิดไม่พร้อมกัน ก็เลยเพิ่งมาถ่าย อันนี้คือผักชี ผักชี ผักชีลาว อันนี้แตงค่ะ ก็ยังปลูกยังเกิดไม่หมดเลยค่ะ อันนี้ก็ ต้นหอม ต้นหอมญี่ปุ่น ค่ะ ยังขึ้นไม่หมดเลยค่ะ ขึ้นเป็นบางส่วน พริกก็ขึ้นนิดหน่อย สองสามต้นก็เลยยังไม่ได้ถ่ายให้ดูเพราะมันยังขึ้นไม่ เยอะ นี่แหละค่ะมาอัปเดตให้ดู แตงก็จะได้เอาไปลงแล้วค่ะ ขึ้นเยอะแล้ว วันนี้มาอัปเดต บวบนะคะ เป็นลูกแล้วค่ะ ลูกบวบค่ะ ลูกบวบได้กินแล้วค่ะ ได้กินแล้ว นี่แหละค่ะ ออกผลให้กินแล้วค่ะ นั่นก็เป็นลูกเหมือนกันค่ะ ผลบวบค่ะ มาอัปเดตต้นหอมให้ดูค่ะ ปลูกต้นหอมไว้ กำลังขึ้นค่ะ วันนี้จะลองมาปลูกหอมแขกดูค่ะ หอมแขกซื้อมาแล้วมันมีราก ก็เลยมาแบ่ง เห็นไหมคะมันมีราก เห็นไหมคะ อันนี้ไง มันมีรากแล้วก็เลยมาแบ่ง ผ่า เป็นสี่ส่วน จะลองมาปลูกดูจะได้ผลไหม เดี๋ยวถ้าเกิดยังไงเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะคะ หอมแขกค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามันจะขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวยังไงเราจะอัปเดตให้ดูนะคะ จะลายตาหน่อยนะคะ เพราะว่ามือหนึ่งจับมือหนึ่งปลูกไปด้วยค่ะ มือหนึ่งจับโทรศัพท์ มือหนึ่งก็ปลูกต้นหอมไปด้วย ก็เลยสั่นๆค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ จะมาดูกันนะคะว่ามันจะขึ้นหรือเปล่า ก็เพิ่งลองปลูกค่ะ รับรองไม่ได้ว่ามันจะขึ้นหรือไม่ขึ้น ว่าลองดูค่ะ อันนี้ก็ซื้อมาจากแมคโครเหมือนกันค่ะ ซื้อมาจากแมคโครเหมือนกัน ทีนี้มันมีรากแล้วก็มีหน่อออกมาก็เลยเอามาปลูก ซื้อเป็นมัดมาจาก ไปซื้อหอมที่แมคโครค่ะ ซื้อมาไว้กิน แต่พอดีมันมีราก แล้วก็มียอดออกมา ก็เลยเอามาปลูก นี่แหละค่ะ ก็ขึ้นมาอย่างนี้แหละค่ะ เดี๋ยว อันนี้เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูอีกทีนะคะ วันนี้ผลผลิตก็ออกมาให้ได้กินแล้วนะคะ เริ่มได้เก็บกินแล้วค่ะ ถึงไม่มากแต่ก็ดีใจมากเลย ถึงไม่ได้เยอะแต่ก็ดีใจที่ได้เก็บกินแล้ว คลิปนี้ก็มารีวิวมาอัปเดตให้ดูนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับผู้ที่เข้ามาชม ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน ขอบคุณมากๆนะคะ